เดี๋ยววันนี้มาปลูกเลมอนใบด่างกันครับ ตอนนี้อายุพันธุ์ก็พร้อมที่จะลงแล้วนะครับ เนื่องจากระบบรากค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ วิธีที่ผมปลูกนะครับ ผมก็จะ ผสมดินในล้อยางนะครับ ก็จะเป็นหญ้าประมาณ 7-80% ที่เหลือก็เป็นดินนะครับ ก่อนปลูกผมก็จะรองด้วย ฮิวมัสครึ่งกิโลกรัมแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยหนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว เอากระถางนี้ลงปลูกนะครับ เดี๋ยวผมต้อง หยุดคลิปแป๊บนึงนะครับ ก็เมื่อเราเอาต้นพันธุ์ลงนะครับ ก็พยายามที่ดูให้เขานะครับ สูงกว่า เดินดินนิดหน่อยฮะให้ทำเป็นโค้งๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็เผื่อดินเขาทรุดนิดนึงนะครับจะต้นพันธุ์จะได้ไม่ยุบตัวลงมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ จริงๆควรปลูกตอนเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะฝนตกบ่อยก็เลยปลูกตอนเช้านะครับ แล้วก็ลงแบบนี้เลยครับ พอเราทำเสร็จหาไม้ค้ำยำนะครับ รดน้ำให้เขาให้ชุ่มนะครับวันแรก ทีนี้ก็คอยรดทุกวันวันละครั้งก็ได้นะครับ ตอนเช้าๆ ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับทำไมต้องรองฮิวมัสนะครับฮิวมัสเป็น อาหารพร้อมใช้นะครับสำหรับพืชทุกชนิด และกระบวนการแตกรากด้วยแร่กำมะถันค่อนข้างดีนะครับทำให้เขาเนี่ยแตกรากอ่อนนะครับ แล้วก็ขยายรากได้เร็ว เมื่อเขาขยายรากเร็วการเจริญเติบโตก็ดีนะครับ หลักการก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้กับพืชทุกชนิดนะครับ อย่างเช่นประเภทกล้วยด่างนะครับ การที่เราลงปลูกนะครับเขาก็จะแตกหน่อเร็วนะครับแบบนี้นะครับ การเจริญเติบโตก็เร็วนะครับ ฮิวมัสนะครับ เก่งเรื่องการแตกแขนงนะครับ แตกกอแตกแขนงเร่งใบสีเร่งใบลายนะครับ ใช้ได้หมด นี่ก็เป็นกล้วยนะครับ สีชมพูเอามาปลูกไว้นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็เป็นแนะนำการปลูก พื้นฐานนะครับ การปลูกโดยการใช้นะครับแร่ฮิวมัสนะครับ1ตารางเมตรใส่ได้ถึง1กิโลกรัมนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมดินพักไว้สัก1อาทิตย์ก็ได้นะครับ เพื่อจะให้ระบบดินเย็นตัวนะครับ ของผมเนี่ยผมใช้เลยเนื่องจากดินผมหมักไว้นานแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ